พี่นีทำไมไม่อยู่นะไอ้นี่แหละลุ้นกว่าเขาเพื่อนเลยอะอัดคลิปสจบได้ค่ะไลฟ์สดอแล้วขอกล้องใหญ่กว่านี้นะเดี๋ยวจะเปิดตัวเจ้าสาวของป้าเ์ค้วนะใครวะของใครเนี่ยตองพี่หนึ่งเปิดบอมอ๋อทักมาทักมาจะเอาลังแบบว่าลังอย่างเงี้ยบอกพี่แนนคิดถึงแนนหนุนี่พี่ถึงหนุนี่ใส่แต่แปงมากนะคะ บอกเลยนี่แนคิดถึงแกะงานก็่ใช่ของกวดสิเนเงื่อนเสียชีวิตไปแล้วแม่หิวไม่เราไปแกอะหิวแก่ไม่ได้มันเป็นเงื่อนไปแล้วเก็บโบ้นะเสียดายโบ้ขนา ý bây giờ là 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 bây là bây giờ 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 là เอิงสองสามเฮ้ยเอาตัวรูว่านิมันจะต้องกลางแน่เลยอะถ้ามันอยู่มันก็ร่วงนีเอาตัวลง้เาไม่หูรู้ดิเราบว่ามันต้องกลางอะไรอย่างเงี้ยรดูในคลิปมาเราดูในคลิปมาก็ไวแค่ว่างหรอเฮ้ยุ้งตีเสาป้าก็ต้องรอเปิดแบบนี้ไปเลยป้าป้าต้องรอเปิดแล้วยังมีขยันยัมีกินเสาไม่มี่ไม่มีที่ให้คุณเปิด ต้องออกมาสาวน้อยจะออกมาเป็นแขกออกมาเลยอ่ะเดี๋ยวดูแล้วเปิดแล้วเป็นแขกออกมาเลยตั้มสาวเป็นแขกอลยคือต้องเปิดเสียวอันนี้โอ้โหนุ่ก่อนตุ้มเจ้าอย่ไม่เลยนไรดึงขึ้นมาก่อนนี่ไงโอ้สวย นะคะวันเกิดยอดรลักนะคะสองกุมภาพันธ์